มาวันนี้สมบัติพระเจ้าชานะ เดี๋ยวซื้อฟีเจอร์เลยแล้วกันนะครับ bet 10นะ ไปครับ เข้า scatter 3ตัวนะเกมนี้ เข้า scatter ง่ายมาก เข้าเถอะ โอ้ลีลาจัง มันยังได้อยู่ ไปครับ 10 หมุน ใครเล่นตามผมนะผมทิ้งลิงก์เข้าไปข้างใต้ให้แล้วนะครับผม ตรงคอมเมนต์นะ โอเคไป มีไข่สี โอ้แม่งอยู่ฝั่งสุดท้ายเลยว่ะ ไม่มีตัวต่อว่ะ เอมาแถวแรก เอ โอ เอไม่ออก จบเลย เอ้ย ได้คิวอยู่ โอเค เข้าอีกดอกไหม โอเค ได้อยู่ ไข่คูณ8นะ 320 หมดแล้ว คูณ15ไม่ออกนะ เลขไปหมุนครับ 8 หมุน อันนี้ได้มา 375 นะ โอ้ยโอ้ยวืด วืด วืด วืดรัวๆ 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 อ๋อ วืดรัวๆ โอเค จบ ดูกัน ดวงไม่ขึ้นจริงๆ ผมวันนี้ อ่ะ ไป เบ็ด 30 ไปครับ 2,025 บาท เมื่อกี้ sample หน่อยมา ขอเจ็บๆ ไป ไม่มีตัวมาเลย เออ ไข่ โอ้ย ไข่ เออ ได้ A อยู่ โอเคครับ ได้ A กับตุ๊กตา มีคิวแถว 3ก็ไม่มี โอ้ วายไม่ออก โอ้โห วืดไปอีกแล้ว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  ได้อะไรเนี่ย เอ้ย สวยไข่ลงมา มีอะไรต่อไหม ไม่มีอะไรต่อ ไม่มีไข่เขียว โบ๊ะไป1ดอก ไข่แดงลงมา โอเค ไข่แดงลงมาอยู่ แล้วไข่เขียวตามมีไหม โอเค ไข่เขียวตามมี โป๊ะไป1ดอก เออ แล้วไข่น้ำเงินคูณ15มา เออ เอาตัวนี้ก็ได้ เอแถวแรก เอแถวแรกไม่ออก หมุนสุดท้าย โอ้โห ได้คิวอยู่ครับ แล้วก็เป็นไข่เขียวตกลงมาสวยครับดอกนี้ ไข่เขียวตกมาเต็มจอไปทีครับ 1,296 โอ้โหแม่งลุ้นชิบหายเฮียดอกท้าย ไข่น้ำเงินไม่น่าจะเข้ารายจ่ายนะ ไม่เข้ารายจ่ายจริงด้วย ติดวาย2ช่องเลย โอเค เอาทุนไป30 บาทเกือบตายดอกสุดท้ายนะคุณผู้ชมถือว่าไม่แตกนะอันตรายนะเบ็ดนี้ถ้ามีทุนเท่านี้ อ่ะไปแล้วเจอใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ผมมาซื้อฟีเจอร์ให้ดูนะ ว่า bet 10กับ bet 30เป็นยังไงนะ bet 30อยู่ที่ 2,250นะครับ ถ้ามันได้มันก็จะได้หนักอยู่นะ ไปแล้วเจอใหม่คลิปหน้าครับ